เทสเครื่องก่อนส่งนะครับ ตัวนี้เช็คเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เปิดเครื่อง on เปิบมีไฟโชว์ Protect on มันอีกสักพักก็จะดับไปนะครับ เล็งสัญญาณ
บ้านดอนหวายตำบลโนนเปือยอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร
อันนี้ต่อ channel ซ้ายมือนะครับ Channel A
2189064 ร่วมกับทีมงานพักซาวแอนด์ไลท์รับเข็มแก้วการดนตรี บริษัท TBS Music
ดังปกตินะครับอ๋อโอเค เดี๋ยวย้ายมา channel ขวามือ ย้ายมา channel ขวามือเดี๋ยวให้ดูกันว่าดังอยู่หรือเปล่า
โอกาสนี้เชิญครับ รอยยิ้มประมาณประสานเสียงปรบมือต้อนรับแดนเซอร์สาวสุดสวยประจำทีมงานของเรา
โอเค อันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้ก็มีพัดลมเสียมานะครับ ก็ซ่อมพัดลมแก้พัดลมด้วยนะครับ แล้วก็มีทรานซิสเตอร์ output ช็อตมาข้างหนึ่งนะครับ ก็ซ่อมแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ส่งงานครับ จัดไปครับ จัดไป